ต้องเรียนรู้มากเลย
<laughs> เอาดีๆเด้อตากล้อง
อันนี้อะไร อ๋อตัวนี้น่าจะเป็นตัวล็อกให้มันอยู่นิ่ง
ใช่ใช่
แต่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยอะไรอ่ะ กด หรือ
ใช่ใช่อันนั้นแหละลูกหมายถึงว่า เวลาหนู ไอ้นี่กล้องไง เวลาแพนกล้องขึ้นลงขึ้นลงน่ะนะมันสิมันสิแบบหลวมหรือว่า แน่นๆก็ถ้าล็อกไว้ให้มันแน่นโดยที่เราไม่ไม่แพน
อ๋อ มันก็น่าจะ
เออเออฮะเออฮะ
ดูตัวนี้เลย อันนี้ตืดเกิน
แมนแมนแมน
เอออันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้
ก็แล้วแต่ คลายเอาเอง นะคะ กำลังต่อไฟค่ะ <laughs>
เอามาเสียบนี้ดิ ใช้โทรศัพท์
อ่ะ เออ
เออ
ถึงบ่นี่
ถึงบ่นั่น
ได้อยู่ โอ้ยอายมากเบิ่งเด้อ
ไหนลองมันต้องมีคนไปนั่งน้องอายต้องเป็นคนส่องแล้วน้าหลอดต้องไปนั่ง ไม่งั้นไปนั่งแทนก็ได้เอาเร็ว
หมวย
ได้บ่
อะไร
ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ดีขึ้นป่ะ
โอเคอยู่
อ่ะแล้วถ้านั่งอย่างนี้บังบังนุ่มบ่
เออนั่ง
เดี๋ยว
มันไม่เงาดอกมัน ตัวนี้มันก็มา
แมน
โอเคเลยบ่
นานาตาหายไป
ดีขึ้นบ่คะ
โอเคโอเค ก็เห็นหน้ามันมืดจะมืดนิดนึง
รู้เหมือนแห้งมาก
ใส่เสื้อสีดำมาเนาะ
<laughs>
มันไกลโพดวะ
จะเป็นชดใช้
ยังไงหรือว่าสิหยับไฟนี่มา
เอาเดี๋ยว หัวหน้าใส่เสื้อที่สมมัน
ครับครับครับ
ยามยามกัน โยจะ
เฮ็ดอีหยังวะ
คอนเสิร์ตมวน
<laughs> นั่งเบิ่งอยู่คนเดียว
อารมณ์ดี
เอาน้องไอ้มาเปิดฟังมันนี่
โย
มันมันประกบกันได้บ่อันสองตัว
ตากล้องเป็นไรคะ
แมงเข้าหัวค่ะ
อ๋อ ตากล้องไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมคะที่ต้องรอ ดูหน้าดูหน้า
ไม่ซีเรียสค่ะไม่ซีเรียส
เออ โกหกกล้องไม่ได้นะ
โอ้ย
<laughs>
ไม่ได้
แม่งหลายสันแล้ว ตากล้องนะ
โอ้
เมื่อกี้เต้นท่าอะไรฟังเพลงนะต่าย
อะไรอ่ะ
โอ้ยจะเป็นนายตากล้องเลย
โอ้ยเครียดดิ
เครียดแล้วเป็นไปไล่ตางสิบอก ฮะ
เอา
มันได้ยินเสียง
รู้แหละ มันเร็ว
กีตาร์บ่ล่ะ
จังหันละมา
เนี่ยว่าเราว่าเขานั่น
แชร์ว่ายาย
แม่งเตี้ยม
แซ่บบ่เนาะ
คือว่าบ่กินวังหันเนี่ย
โอ้ยบ่กินจังได
อื้
โอ้บ่อยากน้ำจิ้มบ่ให้กินน้ำจิ้มสั่น
จั่งใดอ่ะ
เขาบ่กินข่อยก็บ่มาสิ
ให้ยากินน้ำนั่น กินเขาเขาหุ้งบ่
เอา
นี่เด้ปลาเผา เอากลางมาสั่นเอ้า
พอตัวนั้นบ่
เอามาอีกแน่สอดยิบเลยนี่นี่
เอา พริกเด้อนี่เด้อ
เนื้อแซ่บบ่ลูก
นี่ยายเอ้า
มากันแท้เฮ็ดให้บ่
เดี๋ยว
โอ้ย
เก้าเฮ็ดให้บ่
มันอยู่คนละฟังอยู่มันอยู่คนละฟังอยู่
แบ่งมา อันเหนือ
แจ่ว โอ้ยมันอันนี้โผดเนาะ
ตัดตัดเครื่องมา
มันติดยังมามันแห้ง
อีกแน่นอน
มันอันนั้นโพด
โตมันบ่
เครื่องนึง
อันนี้แห้ง
ขโมยเนี่ยล่ะ
บ่นั่งอึดบ่อยากพากันมานั่งในป่าในดง
อยู่ปุ่นไก่ ปลาคอบ่
พุ่น
ยายจักเอาไหมเด้อ
เขาขึ้นบ่
บ่มีปลาใหญ่ปลาทูนั่นเมียงกระแสบ
แจ้วย่านี่
แม่น
เจ้าว่า